เอ๊ะ นี่โทรศัพท์ฟองน้ำนี่ ทำไมขี้ลืมขนาดนี้นะฟองน้ำเอ้ย
อันตรายแอบถ่าย โชว์ห้องลับ น้องดาววีคิดสมาย
ขนมค่ะพี่ๆ หนูเอามาเลี้ยงพี่ๆโดยเฉพาะเลย
โห ฟองน้ำ ตัวดำแต่ใจไม่ดำนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะพี่วัน
โหย ขอให้รวยเฮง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 นะ ที่สำคัญ อย่าลืมไปย้อมสีผิวด้วยนะ จะได้ขาว
ค่ะพี่ฟ้า
แหม ใจดีแบบนี้ผิวดำได้ไงเนี่ย
พี่ฝนน่ะ เอาอะไรคะพี่ต้า
พี่ไม่กินหรอก เดี๋ยวสีตกใส่
ต้าไปบูลลี่
บูลลี่กันใหญ่เลยนะ
ครูกินขนมไหมคะ
ไม่อะครูโตแล้วไม่เป็นไรจ้าขอบใจมาก
ค่ะ
ไปนั่งที่ได้แล้ว
ค่ะคุณครู
เอ๊ะฟองน้ำเดี๋ยวนะ
ทำไมเหรอคะคุณครู
ครูดูไป เธอก็ขาวเหมือนกันนะ
ตัวขาวเหรอครับครู
เปล่า เสื้อ เอาล่ะ กิริยาที่ครูทำเมื่อกี้ครูจะแสดงให้เห็นว่ามันคือพฤติกรรมที่ไม่ดีนะ
ค่ะคุณครู
เพราะมันคือการบูลลี่คน ที่สำคัญคนที่โดนบูลลี่อ่ะเราไม่รู้หรอกว่าจิตใจเขาอ่ะจะบอบช้ำแค่ไหน และมันจะส่งผลต่อสภาวะทางอารมณ์เขาอย่างมหาศาลเลยนะ
ค่ะคุณครู
เอ๊ะ นี่โทรศัพท์ฟองน้ำนี่ ทำไมขี้ลืมขนาดนี้นะฟองน้ำเอ้ย เดี๋ยวก็หายหรอก
ใช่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  เออ เลิกเรียนก่อน ไม่พลาดหรอก เดี๋ยวจะรีบไป
เฮ้ย อยู่นี่นี่เอง พี่กีตาร์พี่กีตาร์
เออ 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 รู้แล้ว เออ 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 อะไรเนี่ยฟองน้ำ
หนูให้
เอ๊ะจะจีบพี่ว่างั้นเถอะ อืม ขอบใจนะ โหลโหลแค่นี้ก่อนนะ แต่ช่วยตักน้ำใส่กะโหลกแล้วชะโงกดูเงาตัวเองหน่อย ว่าดำแค่ไหน
พี่กีตาร์
นี่โทรศัพท์ใครไม่รู้อยู่ในห้องน้ำเจอได้ นี่นี่
พี่กีตาร์ของหนูนะเอา
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เอามานะพี่พรไม่ให้อยากลืมไปนะ
เอะอะโวยวายอะไรกันเสียงดัง ลั่นไปหมดเลย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันนะ อ้าวคนแรกออกมาทำทาวิน
ครับคุณครู ง่ายๆเลยครับคุณครูนี่อันนี้โยงอันนี้อ่ะอันนี้โยงอันนี้อันนี้โยงอันนี้อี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 นี่
แล้วเท่ากับเท่าไหร่กีตาร์
เลยครับเท่ากับเพิ่มควงครับ เปรต Siren Head มาครับครูอ๋อมเปรต Siren Head
ฮะไหนไหนกีตาร์
ครับ ดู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 ครู ครับครูเปรตครูอย่าหันมานะครับเปรต คุณครูครับเปรตไปแล้วครับคุณครู
เป็ดไปแล้วเหรอ
เออใช่ครับ
อุ๊ยเก่งอ่ะกีตา
โอ้โหอยู่แล้วครับคุณครู
ร์ ข้อต่อไปหัวหน้าห้องมาทำสิ
ค่ะคุณครู
โอ้ my god โอ้ my god
วันหลังขอยากๆกว่านี้นะคะคุณครู
อ้าวฟองน้ำตาเธอแล้วจ้า
ค่ะคุณครู
โอ๊ย ฟองน้ำเป็นอะไรหรือเปล่าลูกลุกขึ้นมาเร็ว
ไม่เป็นไรค่ะคุณครู
เอ๊ะฟองน้ำเอาโทรศัพท์มาฝากครูไว้ก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวก็ตกอีกหรอก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ก็ได้ก็ได้งั้นทำไปข้อสุดท้าย อ้าวเก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อย
เอ๊ะ นี่มันโทรศัพท์ฟองน้ำนี่ แอบถ่ายวิดีโอหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแอบถ่ายบอกด้วยนะ จะได้โพสท่าสวยๆ โอ้ยทำไมนานจัง เอ๊ะ นี่โทรศัพท์ฟองน้ำนี่ ขี้ลืมจริงๆเลย เฮ้ย กีตาร์ดูบอลได้เหรอเนี่ย
เออใช่เนี่ยลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ด้วย
อย่าบอกนะว่านายเด็กหง
เออเปล่าเราเชียร์เชลซี
โห ไม่ใจเลย สู้เราเด็กหงก็ไม่ได้ กีตาร์กีตาร์นี่นี่กีตาร์นายดังใหญ่แล้วในโลกออนไลน์อ่ะเนี่ยในไลน์กลุ่ม
อะไรอะ ฮะ
นายดังใหญ่แล้ว
เฮ้ยดังอะไรใครแอบ save รูปโปรไฟล์เราไปใช่ไหม
ไม่ใช่ ดูนี่ เฮ้ย นี่มันคลิปวิดีโอที่กีตาร์เข้าห้องน้ำนี่
เฮ้ยแล้วมันหลุดเข้าไปได้ยังไง
กีตาร์นึกดูดีๆสิว่าใครแอบถ่ายเธอหรือเปล่า
ฟองน้ำ เฮ้ย ฮะนั่นมันโทรศัพท์ของยายฟองน้ำนี่อืมแบบนี้ต้องแกล้งไส้เข็ด เฮ้ย
อะไรพี่กีตาร์หนูไม่เกี่ยวนะ
ฟองนี่เธอลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำ
เฮ้ยลืมอีกแล้วเหรอทำไมขี้ลืมจัง
โทรศัพท์หนู
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไรกันเกิดอะไรกัน
เอามานี่อะไรนี่โทรศัพท์ฟองนะวัน
ปล่อยนะ นะเกิดอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยครูออมก็มี ฟ้าก็มี
วันอะไรมีอะไร
เดี๋ยวก็รู้เองแหละค่ะครู ฝนด้วย ฟองนะ เธอกล้าทำพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรเหรอวัน
นี่ค่ะครู
ฟองน้ำ
เป็นไงอยากบูลลี่หนูดีนะ หนูอุตส่าห์ทำดีกับทุกคนทุกคนแต่ผลมันออกมาเป็นไงบูลลี่หนู ตัวดำแล้วมันเป็นไง ฮะ
เออ ฟอง
ปล่อยอย่ามายุ่ง
ฟอง แล้วเธอเอาคลิปวิดีโอของพวกเราลงหรือยัง
ลงของพี่กีตาร์คนเดียว คนอื่นหนูก็ไม่จะเอาลง
ฟองน้ำครูเข้าใจเธอนะเรื่องที่เธอโดนบูลลี่แต่การที่เธอเอาคืนคนอื่นแบบเนี้ยมันหนักกว่าหลายเท่าเลยนะมันหมายถึงชีวิตทั้งชีวิตของพวกเขาเลยนะ
ครูขาพี่ๆทุกคน หนูขอโทษ
ฟองน้ำพวกเราก็ผิดกับเธอเหมือนกันพวกเราก็ต้องขอโทษเธอ
ฟองน้ำ เราขอโทษ
แบบนี้คุณครูและพวกพี่ๆก็อภัยให้หนูแล้วใช่ไหมคะ
อย่า
แต่หนูยังไม่ได้เอาคลิปลง
แต่เธอทำผิด
ได้ในเมื่อทุกคนใจร้ายกับหนูหนูก็จะขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะว่าจะให้ทุกคนอภัยให้หนูหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกินหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย love love นะคะ
ไม่ให้ ไม่ให้
ความเดิมตอนที่แล้วเด็กๆสามารถช่วยครูออมให้รอดพ้นจากมนต์เสน่ห์ของหมอผีนักล่าเปรตแต่ก่อนที่หมอผีจะหนีหมอผีได้ปล่อยเปรตหัวลำโพงและเปรตหัวพัดลมออกมาเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นยังไงช่วยกันถล่มไลค์และไปชมพร้อมๆกันเลยครับหมอผีอาฆาตครูออมเลี้ยงเปรต อี พี สี่
ทันใจ
คุณครูคะต้องปล่อยเป็ดฝั่งลูกเพจมาช่วยนะคะ ใช่ใช่ใช่
ไม่ พี่ชายคุณจะไปผุดไปเกิด
แต่เขาโหวตให้ปล่อยนะคะคุณครู
ใช่ใช่
โอ๊ยปล่อยปล่อยเลยยายปล่อยเลยปล่อยเลยจับคอไว้ไม่ให้ปล่อยวันเธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งจับครู
หนูเป็นหัวหน้าห้องค่ะ
ปล่อยนะ
ไม่ค่ะ หัวหน้าห้องสั่ง
อย่าเปิด
โหย เป็นไงล่ะ วิ่งหนีหางจุกตูดเลย
พี่มิว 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 คราวนี้พี่มิวก็ไปผุดไปเกิดได้สักทีนะ เอาอีกแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงน้อง พี่มิวนี่อะไรนักหนาเนี่ย
<laughs> ที่รัก รอเขานานไหมตัวเอง
พี่มิวเป็นไรพี่มิว เดี๋ยวพี่มิวเป็นไร ฮ่าฮ่าฮ่าว่าไง เป็ดที่รัก ไม่ได้เจอกันนานนะ ไม่ต้องกลัวนะ นานๆข้าจะได้สะสมเป็ดไทย ฮ่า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 
นี่แปลกจังเลยเนาะหมอผีคนนั้นน่ะเป็นใครกัน หรือว่าจะเป็นคนที่โดนครูออมหักอก
น่าจะไม่ใช่นะคะพี่ฝน เพราะครูออมบอกว่าอยากอยู่เป็นโสดไม่อยากมีใคร
เราเคยได้ยินมาว่าพวกหมอผีอ่ะชอบล่าเปรต
ฮะ นักล่าเปรต
ใช่เปรตทุกชนิดแหละหมอผีเขาล่ากันหมด
เปรตทุกตัวบนโลกต้องมาเป็นทาสรับใช้ข้า
น่ากลัวเนาะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
เออ นั่งลง นั่งลง
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ครูมาแปลกๆเนาะ
ใช่ใช่ครูค่ะครูห้อยอะไรมาเหรอคะ
นี่น่ะเหรอ เครื่องรางของขลัง ไม่รู้จักหรือไง ชื่ออะไรนะเราอะ
เอ๊ะ คุณครูจำชื่อฟองน้ำไม่ได้เหรอคะ
แล้วเธอล่ะ ชื่ออะไร แนะนำชื่อให้รู้จักหน่อยสิ ทุกคนเลย เริ่มจากหลังห้อง
ครับ ผมชื่อทาวินครับ
หนูชื่อฟองน้ำค่ะ
หนูชื่อฟ้าค่ะ ชื่อฝนค่ะ
ชื่อวันค่ะ
ไอคนนี้นี่เองที่ทำเราเจ็บแสบ
มาใส่ถุงเท้า ร้อน
ชื่อฝนเหรอ
คุณครูจะทำอะไรอะคะ
ไม่ต้องกลัว
โอ๊ยครูครูออมดึงผมหนูทำไมอะ
มันหยิก มันจะกลายเป็นผมเสีย ว้าฮ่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 ายายฝน
ถึงเวลาที่ข้าต้องเอาคืนแล้ว <laughs> เมจิตังเม
เจ็บป่ะฝน
ไม่เจ็บอะ อ้ออ้อ
เมจิตังเมอิติปิโสอิเสเสปิเสเส เพียง
ฝนเป็นไร
ไ
ฝนเป็นไรอ่ะ
หยุด ไม่ต้องมายุ่งกับเรา
นั่งที่เดี๋ยวนี้
ครับคุณครู
ตัวเองเขาจะแต่งตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าห้องนะ
แล้วแต่ตัวเองเลย ไม่ได้นะคะ วันเป็นหัวหน้าห้องอยู่นะคะคุณครู
แล้วจะทำไม เอาล่ะวันนี้ไม่มีเรียนทุกคนต้องไปหาสัตว์เลื้อยคลานให้คุณครู
เฮ้ยหนูกลัวนะคะ นี่คือคำสั่งไม่ได้ยินหรือไง ฉันเป็นหัวหน้าห้องนะ
ดีมากตัวเองตัวเองไม่ต้องไปนะอยู่กับเขาวันนี้
ได้เลย
เห็นไหมเนี่ย เจอบ้างไหม
นี่หัวหน้าฉันว่ามันแปลกๆนะ
นี่ฟ้า ไปเรียกเขาหัวหน้าได้ไงเขาโดนปลดกลางอากาศแล้วนะ
เออใช่นี่วันฉันว่ามันแปลกๆนะเหมือนเหตุการณ์นี้เป็นเดจาวูเลยอะ
จะไม่เดจาวูได้ไงอาทิตย์ที่แล้วเราก็เพิ่งหาสัตว์เลื้อยคลานให้หมอผีกันนี่
เออใช่จริงด้วยนี่แหละที่มันแปลก
แล้วแบบเนี้ยเราจะทำยังไงล่ะหัวหน้าเอ้ยวัน
แบบนี้แสดงว่าครูออมโดนของต้องมนต์แน่ๆเลย เราต้องหาฉี่เด็กทารกเอามาล้างมนต์
ใช่ใช่ใช่ฉี่เด็กทารก <laughs> ได้แล้วฉี่เด็กตัวน้อย
แล้วใครจะเป็นคนเอาไปให้ครูออมกินล่ะ
เฮ้ยฉันไม่เอานะฉันไม่กล้า
ไม่เอาหนูก็ไม่กล้า
โหแล้วแบบเนี้ยใครจะเป็นคนเอาไปให้ล่ะ ฉันเอง
ฮะ
พี่ฝนเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฝนแล้วอยู่กับครูสองต่อสองเป็นไงบ้าง
ก็ปกติดีครูเขาติวข้อสอบให้เรา แต่ว่าไม่ต้องแต่เอามานี่ <laughs> ฉี่ทารกเหรอ ฉี่เด็กทารกพวกอ่อนหัดเอ้ย
หืมให้หาสัตว์เลื้อยคลานแค่นี้ก็หามาไม่ได้
ไหนล่ะฉี่ทารกอ่ะ
อยู่กับฝนนะสิ
บ่นอะไร
เปล่าค่ะ
ก่อนออกเดี๋ยวนี้
ค่ะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณครูคุณครูอายุเท่าไหร่หรอคะ
สามสองมีอะไร
เออไม่มีอะไรค่ะคุณครูติดต่อได้ค่ะติดต่อได้ เออเดี๋ยวค่ะเออคุณครูทานข้าวหรือยังคะ
กินแล้วมีอะไรเธอจะถ่วงเวลาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ถ่วงค่ะติดต่อค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณครูครูอย่าเครียดนะคะค่อยๆตีเดี๋ยวครูจะมีริ้วรอย
รู้แล้ว
ฮะฝน
ฝน มีอะไร จูบู
พอดีเขาเอาน้ำมาให้น่ะตัวเอง
เอาเลย
เอาเลย
เอาเลยไปเลยจัดการเลย ขอบใจนะ
ได้ผลไหมอ่ะ
นั่นสิ
อ๋อ อ๋อ เย้ ชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลย มา ตีต่อ
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมครั้งนี้ไม่ได้ผลเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ เจ็บก้นไปหมดเลย
แปลกเนาะ
เออ
สงสัยฉี่เด็กจะหมดฤทธิ์แล้วมั้ง
นี่นี่นี่พวกเราดูนี่สิ
นั่นน่ะสิ
อื้อหือฉุนมากอะ
ฟ้าออกไปไกลๆเล่นอะไรเนี่ย เอ๊ะ แค่ฉี่เด็ก ทำไมต้องขนาดนั้นล่ะ
ใช่ มันก็แค่ฉุนนะ ไม่ได้แสบอะไรสักหน่อย
แต่ฉันแพ้ฉี่เด็ก
หึแปลกจัง เออ ว่าแต่เธอเอามาทำไมเหรอฟ้า
ก็มีคนเอาฉี่เด็กไปทิ้งนะสิ เนี่ยยังเปียกๆอยู่เลย
เอ๊ะ แปลกๆนะ
หืมเหม็นจังเลยอ่ะพี่ฟ้า
อืมฟ้าเธอโรคจิตปะเนี่ย เอามาดมทำไมเนี่ย
ไม่ได้เอามาดม จะทิ้งแล้วแต่มันติดมือมา นี่ฟ้าไม่รู้หรือไงว่ามันเหม็น เออขอโทษขอโทษ
ฝนไม่ทำความเคารพครูเหรอ
ไม่ต้องหรอก
เอาล่ะ วันนี้ครูกับพวกเธอจะมาร่วมกันสวดมนต์ ฮ่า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 
ครูครับ แต่คาบนี้วิชาภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอครับ
แล้วทำไม
เปล่าครับ
เอ๊ะ เหม็นอะไรอ่ะ
เอาล่ะ ครูออมค่ะ เรามาร่วมกันสวดมนต์กันเลยดีกว่าค่ะ
ดีมากที่รัก เอาล่ะ วันนี้เราจะมาสวดบทสิงโตกัน
ครูคะ แต่อันนี้มันบทสวดเลขเป็ดนะคะ
สวด สิงโตพร้อม
พร้อม
สิงโตพร้อม
พร้อม
สิงโตนั้นเป็นเจ้าป่าลาเหยื่อมาเอาให้ลูกกิน ฝ่ายลูกสิงโตดมกิน
ก่อนจะกินก็ต้องคำราม
ฮ่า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 มาเลย ลูกพ่อ มากันเยอะ
หืม ที่แท้ก็แผนการเรียกเป็ด
ใช่แล้วผ้าเปื้อนฉี่เด็กทารก
ฮะ ฟ้าจัดการเลย
ที่รักระวัง
ๆ ฮะยา
อ๋อโอ้ยฉี่เด็กอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่หอมไหมล่ะ
แสดงว่าฉี่ทารกที่ไม่ได้ผล ต้องมีคนเอาไปเททิ้งแน่ๆเลย
ใช่ใช่ ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ ที่ช่วยเหลือครู
ไม่เป็นไรค่ะครู จริงๆ แล้วพวกเราเอาฉี่ทารกมาสลายมนต์แต่ไม่ได้ผล
แบบนี้กลุ่มพวกเธอก็ต้องมีไส้ศึกนะสิ
ใช่ใช่ใช่ใครอะเธอหรือเปล่า
ไม่ใช่น้ำเปล่า
เดี๋ยวนะ ถ้าเราเถียงกันแบบเนี้ยไม่รู้เรื่องแน่ๆ เดี๋ยวเราถามคนดูดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่าใครเป็นคนเอาฉี่ทารกไปเททิ้ง
ก่อนคอมเมนต์ อย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆนะคะ